สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้กะมาถ่ายทุ่งนาดอนทอยนะคะ ดอนทอยใกล้ตลาดนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้เปิดนะคะ โควิด โควิดเนี่ย lumpy skin นี่แหละ คนกับไกลกันมาได้งัวควายกับไกลกันมาได้ทีนี้ก็มาถ่ายทุ่งนะคะนี่หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งตกสามทุ่มฮอดหกทุ่มวันนี้ตกตีสามฮอดตีห้าตกไปตกมาพอดีน้ำพอดีน้ำไหลขนาดแบบนี้ น้ำเยอะแยะ มันจะเป็นมีน้ำแกงละมีน้ำแกงอีกสักหน่อยกะมองนั้นมองขาวๆนะขาวๆนะมองอันเลี้ยงควายได้เนี่ยน้ำมีเบิดละเลี้ยงควายบ่ได้จังน้อยก็ได้ตึกสะดุ้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเอาควายก่อน ควายกำลังจะเข้าบ้านเอายังบ่เข้าบ่ยังหาเลาะอยู่บ่หาเลาะอยู่ หาเลาะเล็มหญ้าอยู่พอดีพอดียามมื้อแลงเข้าบ้าน เพราะว่าคืมฟ้าคืมฝนพอดีมาแล้วพอมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วก็พาเข้าบ้านแล้วเมื่อวานนี่หันว่าสิมาถ่ายโดดบ่ทันฝนฟ้ามาก่อนฝนไล่นะข้าเจ้าก็เลยเอาเมื่อก่อนมื้อนี้มาทันมื้อนี้ทันถ่ายแล้วน้ำไหลนะโอ้ผู้ใดอันนี้ก็น้ำเต็มน้ำโอ้ยน้ำล้นแล้วผู้ใดยังบ่ไปห้อยมองนั้นเลยโหน้ำล้นล้นสระละทางนั้นน้ำล้นสระออกมาแล้วโอ้ตกแห้งเกินเมื่อคืนนี่ตกหลายเมื่อคืนนี่ฝนตกหำมันก็เลยน้ำก็เลยไหลโอ้บ่ลงน้ำบ่นี่ขี้ตมเต็มหนึ่งบ่ลงน้ำที่ทุ่งดอนทอยค่ะดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ ตลาดก็ยังไม่เปิดนะคะตั้งยามใดล่ะเครื่องปีละยันสิ้นปีพออยู่สิ้นปีพอละเพราะว่ามันจะมีตลอดเนาะโรคอันนี้มันจะมาตลอดตลอดตอนนี้จังยามใดจะได้เปิดนะโอ้โอบขี้ตมเลยเนาะพอดีโอบขี้ตมขี้งัวขี้ควายขี้ควายโอบขี้ตมควายโอบขี้ตม <laughs> ข้ามหนทางแล้วข้ามหนทางแล้วข้ามถนนหนทางแล้วเออ ลัดป่าลัดดอนไปเลยเด้ผู้ข้ามทางไปนะพุ่นก็มีหญ้า แต่ทางน้ำมีหลายน่ะน้ำหลายโอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่พ้นละ เพราะว่าตกว่าตก ตกโพดตกเหลือ ตกเทจากจาก เทจากจากจิกจิกในน้ำ อืม พอดีมืดฝนก็มาละ ฟ้าอึมครึม โอ้ยแต่โตบางเบ่ง แต่โตอิ่มอิ่ม ยามมื้อเช้าหัน มันจะวางตีท้องยามมื้อแลงเบ่งเบ่งแต่โตเบ่งเบ่ง แต่โตอ้วนอ้วน แต่โตอ้วนอ้วน ยังบ่อยากเมื่อบ่ยังอยากกินหญ้าอยู่ ยังบ่อยากเมื่อติ เมื่อคืนฝนมาแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว หน่อยฟ้าฮ้องตึงๆฝนไหลได้นี่ กลับบ้านกลับช่อง <laughs> เข้าคอกเข้าแหลง เข้าคอกเข้าแรงแล้วฝนจะมาแล้ว อ้าวไปยังตัวนั้น ลูกยังบ่มา ลูกเฮียบ่ ลูกอยู่ไสน่ะ โอ้มาเอาลูก <laughs> มาเอาลูกติ เด้อกันยังติ คือบอกชวนกันเมื่อคอกติ พากันเด้อกันพอดี <laughs> ป้ามันจะตัวเมีย เล็กๆกิ๊บๆกับตัวเมีย กลับบ้านกลับบ้านดิ เดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะมาไหล เดี๋ยวฝนสิไหล มื้อนี้เอาควายเข่าอันแรงละเพราะว่ามื้อฟ้ามื้อฝนมาแล้วพู เผาไหลเลย คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมช่องกิติมาสาวบ้านดอนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ให้ แรงเชียร์แรงใจจ้า ขอบคุณในน้ำใจดีนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษอย่าโกรธกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า